สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้ ดวงชะตาของคุณจะเด่นมากในเรื่องของการมีผู้ช่วย มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ มีกัลยาณมิตรที่ดีที่คอยสนับสนุนให้โอกาสในเรื่องของการงานนะคะ และยิ่งช่วงครึ่งเดือนหลัง ดวงการงาน ดวงผู้อุปถัมภ์จะยิ่งดียิ่งโดดเด่นมากๆ ส่งผลให้เรื่องของการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะดีมากและเฮงมากๆเลยนะคะ ถามว่าเรื่องของการมีผู้อุปถัมภ์สนับสนุนที่ดี มีผลยังไงกับดวงชะตา ก็คือจะมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในเรื่องของการงาน โอกาสในเรื่องของการทำเงินทำกำไร โอกาสในการรับทรัพย์ก็จะมีเข้ามามากขึ้นนะคะ ซึ่งเกณฑ์ของการมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ดีขึ้นตั้งแต่ที่ดาวพฤหัสเนี่ยจรมาเล็งลัคนาของคุณแล้วนะคะ แต่เดือนนี้จะดียิ่งขึ้นและดีเป็นพิเศษเลยด้วย เนื่องจากตลอดทั้งเดือนนี้ดาวพุธเจ้าเรือนลาภะจะเข้าไปจรอยู่ในภพสุภะตลอดทั้งเดือนนะคะ และในวันที่ เก้า กรกฎาคม ดาวศุกร์เจ้าเรือนปัตตนิ ดาวคู่ธาตุของดาวพุธก็จะตามเข้าไปกุมอยู่ด้วยอีกดวงหนึ่งนะคะ และดาวศุกร์ในราศีกรกฎได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยนะคะ จะส่งผลดีในเรื่องของการดึงดูดโชคลาภเข้ามาให้ ดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุที่ส่งเสริมในเรื่องของความสัมพันธ์ ส่งเสริมในเรื่องของการสื่อสาร ส่งเสริมในเรื่องของการพูดคุยเจรจาอยู่แล้วนะคะ และโดยความหมายของดาวศุกร์นะคะ ก็หมายถึงการเงินความรักความสุข มาอยู่ในภพสุภะที่เป็นภพของความดีงาม เป็นภพของโชคลาภความสำเร็จนะคะ เรื่องของการงานการเงินในเดือนนี้ ก็มีเกณฑ์ของการที่จะประสบความสำเร็จสูง มีเกณฑ์รับทรัพย์ดีมากเลยนะคะ ยิ่งในเดือนนี้มีดาวเกตที่อยู่ในภพสหัสชะเล็งอยู่ด้วยนะคะ เรื่องของการงานเรื่องของการพูดคุยเจรจาก็จะยิ่งดีเป็นพิเศษเลยนะคะ จะมีโอกาสดีๆ มีโอกาสฟลุกๆในเรื่องของการงานการเงินเข้ามาด้วยนะคะ จากอานิสงส์ของการที่มีดาวเกตเล็งอยู่กับดาวพุธและดาวศุกร์ตลอดทั้งเดือนนี่แหละค่ะ ใครที่ใช้วาทศิลป์ในเรื่องของการหาเงินในเรื่องของการทำงานเยอะๆนะคะ เดือนนี้จะมีเกณฑ์ดีมากในเรื่องของการงานการเงินนะคะ จะได้อานิสงส์ที่ดีจากดาวพุธและดาวศุกร์ที่อยู่ในภพสุภะนั่นแหละค่ะ คนค้าคนขายเองก็จะมีเกณฑ์ที่ดีมากในเรื่องของการงานในเรื่องของการรับทรัพย์นะคะ ขอให้เน้นทำการตลาดเยอะๆหน่อย เน้นโพสต์ลงโซเชียลเยอะๆหน่อย ทำโปรโมชั่นบ้าง เกณฑ์ของการทำงาน เกณฑ์ของการรับเงินจะดีมากนะคะ ส่วนกลุ่มลูกค้าที่เน้นก็เน้นไปที่กลุ่มลูกค้าเก่า ลูกค้าขาประจำนะคะ เพราะว่าดาวเกตที่อยู่ในภพสหัสชะ ก็จะหมายถึงกลุ่มลูกค้าเก่าๆหน้าเดิมๆที่คุณเคยติดต่อการงานด้วยนะคะ ต่อให้ห่างหายไปนานไม่ได้ซื้อของคุณมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ก็ไปติดต่อดู ไปพูดคุยสอบถาม โทรศัพท์หาก็ได้นะคะ ไลน์ไปสอบถามดูก็ได้ จะมีโอกาสฟลุกๆในเรื่องของการงานการเงินเข้ามานะคะ แล้วก็เรื่องของงานเก่าโครงการเก่าที่เคยไปเสนอไว้ เคยไปพูดคุย ไปเจรจาเอาไว้นะคะ ถ้ายังเงียบๆอยู่ ยังไม่มีข่าวคราวอะไร เดือนนี้สบโอกาสเหมาะเลยนะคะ ไปติดต่อสอบถาม ไปถามไถ่ข่าวคราวดูนะคะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังที่พระอาทิตย์จรมารับตำแหน่งมหาจักรในภพสุภะกุมกับดาวพุธและดาวศุกร์เพิ่มอีกดวงหนึ่งนะคะ เกณฑ์ของการที่จะได้งานกลับมาอย่างฟลุกๆกลับมาอย่างไม่คาดคิดเนี่ยจะยิ่งดีมากขึ้นนะคะ จะยิ่งเด่นชัดมากขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ หลังจากที่พระอาทิตย์เจ้าเรือนกัมมะภพของการงานของคนราศีพิจิกนะคะ จรเข้ามารับตำแหน่งมหาจักรอยู่ในภพสุภะแล้ว เรื่องของการงานเนี่ยก็จะมีลูกฟลุกมีความเฮงเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเรื่องของแสงสว่าง เป็นดาวของพลังงานนะคะ พอมาอยู่ในภพสุภะที่เป็นภพของโชคลาภความสำเร็จแล้ว เรื่องของการงานก็จะมีเกณฑ์ก้าวหน้าดีมากเลยนะคะ มีโอกาสที่จะได้งานดีงานใหญ่ ได้งานสำคัญกลับมาอยู่ในมือนะคะ และตำแหน่งมหาจักรของพระอาทิตย์ที่อยู่ในราศีกรกฎนะคะ ก็เป็นตำแหน่งของนักบู๊นักสู้ นักปฏิบัติด้วยนะคะ การงานที่ต้องมีการแข่งขันสูง ต้องมีการบุกการลุย ต้องมีการประมูลงานนำเสนอผลงาน เรื่องของการสอบการแข่งขันต่างๆ ก็จะมีชัยชนะมีความสำเร็จที่ดีในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนแรก พระอาทิตย์เข้าไปหลบอยู่ในภพมรณะได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะ ก็จะเป็นโชคลาภในเรื่องของการงานเหมือนกัน แต่จะเป็นโชคลาภจากทางไกลนะคะ จะเป็นโชคลาภจากคนที่อยู่ไกลตัวหน่อย ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรก เน้นในเรื่องของออนไลน์ให้มากกว่า ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย เห็นกันตัวเป็นๆ จะมีเกณฑ์รับทรัพย์ มีเกณฑ์ก้าวหน้าในเรื่องของการงานดีกว่านะคะ แต่ยังไงซะปีนี้ ดาวพฤหัสและดาวมฤตยูกุมกันอยู่ในภพปัตตนิ เล็งกับลัคนาของคนราศีพิจิกนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการงานในปีนี้ ออนไลน์เนี่ยจะมีบทบาทมากนะคะ เรื่องของ เอ ไอ เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ถ้าคุณใช้เป็นทำงานเป็น เอามาปรับใช้ในเรื่องของการงานได้ ก็จะได้อานิสงส์ที่ดี มีผลสำเร็จดีในเรื่องของการงานด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนดาวอังคาร ดาวประจำตัวของคนราศีพิจิกนะคะ เดือนนี้ก็มีบทบาทเด่นด้วยเช่นกันนะคะ เนื่องจากตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม ดาวอังคารจะย้ายมาเล็งลัคนาของคุณนะคะ ย้ายมากุมอยู่กับดาวพฤหัสและดาวมฤตยูในภพปัตตนินะคะ และที่ตำแหน่งนี้ดาวอังคารจะควบสองตำแหน่งนะคะ เป็นทั้งปราชญ์และราชาโชค แน่นอนว่าเขาก็จะดึงดูดโชคลาภ ดึงดูดโอกาสดีๆ ทางการงานการเงินเข้ามาให้คุณด้วยนะคะ เพราะว่าภพปัตตนินอกจากหมายถึงความสัมพันธ์ ยังหมายถึงหุ้นส่วน ลูกค้าคู่ค้า คู่สัญญา คนที่คุณต้องติดต่อด้วยในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ดาวพฤหัสกับดาวอังคารที่มาอยู่ร่วมราศีกันนะคะ จะส่งผลดีในเรื่องของมันสมอง ส่งผลดีในเรื่องของไอเดียนะคะ จะมีไอเดียแปลกใหม่ แล้วก็คิดได้ไว คิดได้เร็วมากขึ้นด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีความ active มากขึ้น ในเรื่องของความคิด ในเรื่องของไอเดียต่างๆ เป็นช่วงเวลาดี เป็นโอกาสเหมาะที่จะเริ่มต้นในโครงการ ในสิ่งที่คิด สิ่งที่หวัง สิ่งที่วางแผนเอาไว้นะคะ เพราะว่าเดือนนี้ดวงผู้ประทับเด่นมากนะคะ เวลาที่คุณทำอะไรออกมาสักอย่างหนึ่ง ก็จะมีคนมาช่วยเหลือสนับสนุน มีกัลยาณมิตรที่ดีมาคอยให้การ support นะคะ และเมื่อทำงานออกมาแล้วก็จะได้รับผลตอบรับ ได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการงานที่ส่งมอบออกไปด้วยนะคะ ซึ่งดาวจรในช่วงครึ่งเดือนหลังจะส่งผลดีมากในเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ เรื่องของการงานก็จะเป็นช่วงที่ดีมากและเฮงมากเลยนะคะ เป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะได้งานดีงานสำคัญ งานที่มีผลต่อความก้าวหน้าของคุณต่อไปในอนาคตนะคะ จากการที่ผู้ใหญ่เจ้านายลูกค้าคู่ค้าไว้ใจ คนค้าคนขายเองก็มีเกณฑ์ที่ดีมากนะคะ มีเกณฑ์ซื้อง่ายขายคล่อง มีเกณฑ์ที่จะรับทรัพย์ทำกำไรได้มากในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แต่ไม่ว่าจะทำอะไรขอให้เซฟตัวเองไว้ด้วยนะคะ บริหารความเสี่ยงให้ดี บริหารการเงินให้ดี เน้นเรื่องของความรอบคอบในเรื่องของเอกสาร ในเรื่องของสัญญาต่างๆนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานการเงิน เพราะว่าตอนนี้นะคะ คนราศีพิจิก คุณมีดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูเล็งลัคนาอยู่นะคะ และดาวมฤตยูเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของความผันผวน ในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงง่าย เป็นดาวที่ขึ้นเร็วลงเร็วนะคะ ดังนั้นในเรื่องของความเสี่ยง ในเรื่องของการเงินการลงทุนต่างๆ ต้องรอบคอบไว้ก่อนนะคะ เน้นเรื่องของความชัวร์ เน้นผลตอบแทนที่จับต้องได้ไว้ก่อนนะคะ โดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคมนี้ขอให้ใช้ความระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษด้วยนะคะ เนื่องจากมีดาวอังคารจรเข้ามาเล็งลัคนาเพิ่มอีกดวงหนึ่งนะคะ และดาวอังคารกับดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวคู่อุบัติเหตุ สามารถที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุในการตัดสินใจได้นะคะ ยิ่งช่วงนี้ดาวอังคารเดินเร็วผิดปกติด้วย อาจจะทำให้คุณตัดสินใจเร็วเกินไป ตัดสินใจไวเกินไป เดี๋ยวจะส่งผลกระทบถึงเรื่องของการงานการเงินได้นะคะ เพราะดาวอังคารที่อยู่ในราศีพฤษภเนี่ย นอกจากได้รับตำแหน่งราชาโชค ดึงดูดโชคลาภให้คุณแล้ว ยังรับตำแหน่งประที่มาคอยบั่นทอน คอยทำให้ความดีความงาม โชคลาภของคุณเนี่ยลดลงนะคะ เรื่องของการงานก็ขอให้เน้นการลงทุนอย่างพอเหมาะพอดี เหมาะกับสถานการณ์ เหมาะกับขนาดของโครงการของงานที่คุณทำอยู่นะคะ เดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็ขอให้ระวังเรื่องของรายจ่าย เรื่องของการลงทุนที่มันมากเกินความจำเป็นเอาไว้บ้าง เพราะว่าพระอาทิตย์เจ้าเรือนกัมมะของคุณ รับตำแหน่งมหาจักรอยู่ในภพสุภะเล็งกับดาวเกตนะคะ ตำแหน่งมหาจักรเนี่ยหมายถึงการงานที่จะต้องมีการลงทุนนะคะ แต่ในเมื่อมีดาวเกตมาเล็งพระอาทิตย์นะคะ จะส่งผลให้คุณกล้าจ่าย กล้าลงทุนมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ต้องดูกันด้วยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่านะคะ และอีกเรื่องที่อยากให้ระวังไว้ก่อนนะคะ ก็คือเรื่องของคำสัญญานะคะ อย่าไปตกปากรับคำอะไรกับใครง่ายๆนะคะ ระวังจะเป็นเหตุให้เสียเงินโดยที่ไม่ควรจะต้องเสีย หรือเสียเงินเกินความจำเป็นได้นะคะ หรืออาจจะกลายมาเป็นข้อผูกมัดทำให้คุณเสียผลประโยชน์ที่ไม่ควรจะต้องเสียก็ได้นะคะ ในส่วนของโชคลาภนะคะ คนราศีพิจิก เดือนนี้คุณมักจะมีโชคลาภจากญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือ ครึ่งเดือนหลังยังมีโชคโดดเด่นในเรื่องของการงานอีกด้วยนะคะ เพราะว่าเดือนนี้ดาวพุธเจ้าเรือนลาภะของคุณอยู่ในภพสุภะตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ และภพสุภะเนี่ยก็มีความหมายถึงผู้ใหญ่อยู่แล้วนะคะ และในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ยังมีพระอาทิตย์เจ้าเรือนกัมมะ เจ้าเรือนการงานมาให้โชคเพิ่มอีกดวงหนึ่งในภพสุภะด้วยนะคะ ส่งผลให้ในเดือนนี้นะคะ คนราศีพิจิก คุณก็มักจะมีโชคจากญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่นะคะ จากผู้ใหญ่เจ้านาย และถ้าจะมีลาภลอยก็มักจะมาจากจากญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ หรือมาจากเรื่องของการงานเป็นหลักนะคะ ส่วนลาภลอยจากการเสี่ยงโชคนะคะ ราหูของคุณในปีนี้อยู่ในภพปุตตะ ซึ่งเป็นภพของความเสี่ยงเป็นภพของการเสี่ยงโชคด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ดาวพฤหัสเจ้าเรือนปุตตะไปอยู่ในภพปัตตนิเล็งกับลัคนานะคะ เรื่องของลาภลอยก็เลยมักจะมาจากญาติผู้ใหญ่มาจากคนใกล้ชิดมากกว่าเช่นกันนะคะ ในส่วนของสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวัง เดือนกรกฎาคมนี้ก็ดูแลใส่ใจสุขภาพของตัวเองและญาติผู้ใหญ่เอาไว้บ้างนะคะ ระวังโรคที่เกี่ยวกับเส้นเลือด เกี่ยวกับเลือด เกี่ยวกับเลือดลมต่างๆนะคะ เกี่ยวกับความดันเบาหวาน โรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจ ลำคอ หลอดลมกล่องเสียงนะคะ ระวังภูมิแพ้แพ้อากาศ แล้วก็ระวังจะเป็นร้อนในกันไว้บ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุ ดาวอังคารจรมาเล็งลัคนาแล้วนะคะ ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวของอุบัติเหตุอยู่แล้วนะคะ จรมาเล็งลัคนามากุมอยู่กับดาวมฤตยูนะคะ เวลาอังคารเจอมฤตยูก็ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้าง โดยเฉพาะในช่วงนี้ดาวอังคารเดินเร็วผิดปกติด้วยนะคะ ก็ขอให้ระวังเรื่องของความใจร้อน จะขับรถขับราก็ระวังกันบ้าง ใจเย็นๆ ใจร่มๆกันบ้างนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของการเมาแล้วขับไปด้วย ระวังจะมีสัตว์ตัดหน้ารถกันบ้าง นอกจากนี้ก็ระวังอุบัติเหตุจากไฟ ไฟไหม้ ไฟฟ้าลัดวงจร แล้วก็ระวังอุบัติเหตุจากของมีคมกันไว้บ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้ตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคมนะคะ ดาวศุกร์เจ้าเรือนปัตตนิของคนราศีพิจิกนะคะ จะย้ายเข้าภพสุภะเข้ามากุมกับดาวพุธดาวคู่ธาตุ ซึ่งดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยจะส่งเสริมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเดือนนี้คนไม่โสดดวงความรักในเดือนกรกฎาคม จะมีโมเมนต์ดีๆ มีโมเมนต์หวานๆอยู่นะคะ ก็ขยันเติมความหวาน ขยันเติมความโรแมนติกในบ้านกันบ้าง บรรยากาศในบ้านจะได้ดีจะได้ชื่นมื่นน่าอยู่นะคะ เดือนกรกฎาคมนี้ยังมีโอกาสได้โชคลาภ ได้ของขวัญของฝาก ได้ของถูกใจจากคนที่บ้านด้วยนะคะ และคนที่บ้านเนี่ยเขาก็จะแนะนำโอกาสดีทางการงาน แนะนำโอกาสทำเงินทำกำไรมาให้คุณอีกด้วยนะคะ เพียงแต่เดือนนี้ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณจรไปเล็งลัคนาอยู่ในภพปัตตนินะคะ และช่วงนี้ดาวอังคารเดินเร็วผิดปกติ เดือนกรกฎาคมนี้ก็ต้องระวังเรื่องของความใจร้อนกันไว้บ้างนะคะ ดาวอังคารเป็นดาวนักรบนะคะ เป็นดาวที่เวลาที่อารมณ์รุนแรงใจร้อนจะพร้อมบวกอยู่แล้วนะคะ อันนี้ธรรมชาติของดาวนะคะ ไม่ใช่ธรรมชาติของคนราศีพิจิกนะคะ แต่พอมีดาวอังคารมาเล็งลัคนาแบบนี้ ก็ต้องระวังเรื่องของการพูดคุย เรื่องของอารมณ์กันไว้บ้างนะคะ จะได้ไม่มีซีนแอคชั่น ไม่มีฉากแอคชั่นเกิดขึ้นในบ้านนะคะ ส่วนคนโสด เดือนกรกฎาคมนี้ดวงความรักมีเกณฑ์ดีอยู่นะคะ คนที่ถูกโฉลกจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูง วุฒิภาวะสูง หน้าที่การงานดีนะคะ เป็นคนมีเหตุมีผล และถ้าเป็นคนธรรมะธรรมโมด้วยเนี่ย ยิ่งใช่เลยนะคะ ซึ่งเกณฑ์นี้ก็มาจากการที่ดาวพฤหัสจรเล็งลัคนาอยู่ในภพปัตตนินะคะ และดาวศุกร์เจ้าเรือนปัตตนิที่เดือนนี้ไปจรอยู่ในภพสุภะ ซึ่งเป็นภพของความดี เป็นภพของผู้ใหญ่นะคะ แต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็อย่าเพิ่งด่วนรีบร้อนตัดสินใจนะคะ เพราะดาวศุกร์เจ้าเรือนปัตตานีของคุณยังครองตำแหน่งเจ้าเรือนวินาศอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยนะคะ ดังนั้นก่อนที่คิดจะจริงจังกับใครเนี่ยเช็คให้ดีเช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะว่าเขาโสดอยู่จริงๆ เขาดีจริงๆ จะได้ไม่มีรักซ้อนโดยไม่ตั้งใจ และจะได้ไม่มีปัญหาวุ่นวายจากเพศตรงข้ามเข้ามานะคะ ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ แอส ไอ เก้าเก้าสอง ยู ที เค ซี วาย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ